สวัสดีครับพบกับผมนะครับปาร์ควิสารออโต้นะครับออกรถง่ายได้รถดีต้องวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกนะครับผมวันนี้นะครับผมอยู่กับเจ้ากระบะสุดคุ้มนะใครอยากได้รถกระบะปีใหม่ๆราคาสบายกระเป๋าเนี่ยก็ต้องยกให้เขาเลยนะครับรถที่ผมเอามารีวิววันนี้จะเป็น Nissan Navara NP สามร้อย สองจุดห้า E King Cab คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบแปด จดทะเบียนปี สองพันสิบเก้า สำคัญสุดๆเลยนะครับผมมือเดียวป้ายแดงนะครับผมคันนี้นะครับเลขไมล์เพียง เจ็ดหมื่น เท่านั้นส่วนราคาก็สบายกระเป๋าแบบสุดๆเลยผมขายเพียงแค่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมซื้อรถกับเรามีรับประกันหลังการขายแน่นอนนะครับเดี๋ยวผมพามาดูฟังก์ชันของเขาและเดินชมรอบๆคันกันว่าเจ้าคันนี้สภาพสวยขนาดไหนนะครับผมตามผมเลยครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพมากกว่าหมื่นคัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com
มาครับมาดูที่หน้าตัวรถนะครับผมนี่นะครับกระจังหน้านะล้อมรอบด้วยโครเมียมพร้อมโลโก้นิสสันสวยๆตรงกลางเลยนะครับผมถัดมาเลยนะครับไฟหน้านะครับจะเป็นไฟหน้าแบบ multi reflector นะครับผมด้านล่างมีไฟตัดหมอกให้มาด้วยนะการใช้งานนะต้องบอกว่าครอบคลุมนะครับผมมามาดูกันภายใต้ฝากระโปรงอันนี้กันดีกว่า เปิดขึ้นมานะครับนิสสันนะเขาเอาที่เปิดฝากระโปรงไว้ด้านข้างนะครับผมแต่แบบด้วยความ make sense นะจริงๆควรจะอยู่ด้านหน้าเหมือนพวกโตโยต้านะเพราะฝากระโปรงค่อนข้างหนักนะแข็งแรงมากๆมันก็เลยหนักน่าจะเอาไว้ข้างหน้าจะได้แบบเอามาเปิดง่ายนะครับมาดูสภาพห้องเครื่องเลยคันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองพันห้าร้อย ซีซีนะครับหนึ่งร้อยหกสิบสามแรงม้าแรงบิดสูงถึง สี่ร้อยห้า นิวตันนะครับผมมาดูสภาพนะตามข้อต่อต่างๆตามรอยของเครื่องนะครับผมไม่มีการเยิ้มของน้ำมันไม่มีคราบเขม่าใดๆนะแต้มสี คิว ซี จากโรงงานยังอยู่ครบนะครับผมมาดูโครงสร้างกันดีกว่านะครับโครงสร้างคันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับนี่นะครับน็อตฝากระโปรงไม่เคยถูกแกะขันไขนะครับไล่ไปเลยนะครับนี่นะครับรูกลมๆรูกลมๆรูกลมๆนะครับผมนี่นะครับซื้อรถนิสสันต้องดูตรงนี้นะครับนี่นะครับสลักนิสสันนะครับบริเวณนี้นะครับผมต้องสวยแบบนี้นะไล่มาต่อนะเลเบลนะครับผมน้ำยาแอร์ บริเวณหน้าฝากระโปรงเนี่ยเม็ดอาร์คกลมๆสวยๆคมๆชัดๆนะไล่มาต่อเลเบลมอกนะครับผมถัดมาเลยนะครับมาดูกันที่แผงข้างดีกว่าดูเม็ดอาร์คบริเวณแผงข้างสวยๆชัดๆเห็นไหมนี่แผงข้างไม่เคยถูกแกะคันไขนะน็อตใส่ทุกตัวไล่ไปเลยนะครับนี่ด้านหน้าเป็นไงรูกลมๆคมๆชัดๆนะไล่ไปต่อนะครับผมนี่บริเวณนี้เป็นไงบ้างรูกลมๆคมๆชัดๆนะสวยอ่ะดูตรงนู้นเม็ดอาร์คเห็นไหมสวยๆคมๆชัดๆนะครับผมโอเคนะครับผมถัดมานะครับมาดูกันที่ล้อนะครับคันนี้จะเป็นแม็กเดิมจากโรงงานขอบ สิบหก นะนี่นะครับ Bridgestone นะครับ Dueler ยอดฮิตนะครับ เอช ที ก็คือ Highway Terrain นั่นเองนะครับผมยางนะครับสภาพดอกยางสวยๆเลยนะครับลึกๆเอาไปยังใช้ต่อได้อยู่นะครับยาวๆเลยนะครับถัดมานะครับคันนี้กระจกมองข้างจะเป็นครอบโครเมียมนะครับผมไฟเลี้ยวไม่มีจะอยู่เหนือซุ้มล้อตรงนี้นะกระจกมองข้างเขาเนี่ยใบใหญ่มากๆนะเทียบเลยนะครับผมนี่นะครับมองเห็นด้านหลังชัดเจนแน่นอนนะครับผมถัดมานะครับคันนี้นะครับด้ามจับประตูจะเป็นโครเมียมเช่นกันนะครับผมแคปของเขาต้องบอกเลยนะครับว่า เปิดให้ดูเลยนะครับมันขนานได้เลยนะส่วนมากรถที่เป็นแคปนะครับจะสามารถเปิดออกมาขนานอย่างนี้ได้เลยนะครับผมโอเคมาดูสภาพกันเลยดีกว่านะครับ แผงข้างประตูหน้านะครับสภาพสวยๆนะครับ ตรงนี้เป็นพลาสติกตรงนี้ก็เป็นพลาสติกพลาสติกและพลาสติกตรงนี้นะครับเหมือนเป็นกำมะหยี่หรือเขาเรียกอะไรเหมือนหนังอาคันทาร่าใช่ไหมสวยงามมากนะกระจกเนี่ยก็เป็นออโต้นะครับฝั่งคนขับนะกระจกมองข้างสองฝั่งนะครับปรับไฟฟ้าได้จากตรงบริเวณนี้นั่นเองนะครับผมสภาพแผงข้างสวยงามสุดๆนะครับผมถัดมามาดูสภาพพวงมาลัยพวงมาลัยโคตรสวยเลยนะครับไม่มีการลอกอะไรใดๆเลยนะ เออพวงมาลัยเขาแบบดีไซน์ของนิสสันก็สวยงามดีนะมาดูเบาะหน้านะครับผมไล่ไปเลยไม่มีการฉีกขาดใดๆนะสภาพสมบูรณ์สุดๆนะครับผม นะสวยงามมากๆนะคันนี้นะครับผมสภาพเบาะหลังนะเข้าไปดูเลยนะครับสภาพสวยงามมากๆนะเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ เปิดให้ดูดีกว่า สภาพที่แท้จริงของเขาเป็นยังไง นี่นะครับสภาพพรมข้างใต้สวยๆเลยนะอ่าโอเคนี่แผงข้างนะครับสภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะมาดูกัน สภาพเขา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมต่อมามาดูโครงสร้างนะครับ โอ้โห เม็ดอาร์ค ยางขอบประตูเขาแบบแน่นมากนะครับเฟี้ยวสุดๆโอเคเริ่มจากน็อตแผงข้างด้านหน้าไม่เคยถูกแกะคันไขไล่มาเลยเม็ดอาร์คกลมๆคมๆสวยๆไม่มีรอยตะเข็บตัดต่อตัวถังใดๆนะไล่ไปถึงด้านหลังเลยนะครับ ไล่ไปเลยนะครับผม อ่าทีนี้มาดูน็อตน็อตแคปหลังกันบ้างนะ น็อตแคปหลังไม่เคยถูกแกะเลยทั้งบนและก็ล่างนะครับผมสภาพสวยสุดๆนะใครได้ไปรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับนี่เลเบล ตรงนี้นะอยู่ครบนะเม็ดอาร์คกลมๆสวยๆครบทุกจุดนะคันนี้ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุแน่นอนนะครับผมถัดมานะครับมาดูกันที่ liner ด้านหลังนะ ด้านหลังสภาพ liner เนี่ยก็ต้องบอกนะครับไม่มีร่องรอยการบรรทุกหนักนะอาจจะมีร่องรอยอะไรให้เห็นบ้างเพราะว่ารถคันนี้ล้างแต่ภายนอกนะยังไม่ได้ทำความสะอาดแบบละเอียดนะยังไม่ได้สปาอะไรนะครับมาดูโครงสร้างดีกว่าตรงนี้นะครับผมเห็นไหม น็อตหน้าเดิมๆไม่เคยถูกแกะเม็ดอาร์คไล่ลงมาคมๆกลมๆสวยๆชัดๆไม่มีรอยตะเข็บตัดต่อตัวถังใดๆไล่มาดูทางฝั่งนี้บ้างนะครับผมโอเคนะน็อตสวยๆนะครับเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยกลมคมๆชัดๆนะคันนี้โครงสร้างเดิมๆโหลืมเลยเปิดฝาท้ายล่ออย่างเดียวลืมบอกด้านหลังเนี่ยฟังก์ชันเขาแม้จะเป็นรถกระบะแต่มีกล้องมองหลังมาให้นะครับนิสสันให้มาเต็มด้านล่างมีล้ออะไหล่ไฟท้ายขนาดพอดีกับตัวรถมากๆนะครับผมโอเคถัดมาเลยมาดูทางด้านนี้กันต่อเลยนะครับ เปิดขึ้นมานะครับสภาพแผงข้างด้านหน้าสภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมสวยสุดๆนะ สังเกตตามประตูนะพวกเม็ดอาร์คอะไรคมๆชัดๆหมดเลยนะนี่ คันนี้เดิมๆมาดูคอนโซลหน้าสภาพคอนโซลหน้าครับสภาพสวยงามสุดๆนะครับผมไม่มีตำหนิใดๆให้เห็นเลยนะครับผมถัดมาสภาพเบาะหน้าล่ะเป็นไงบ้างมาเข้าไปดู เบาะฝั่งผู้โดยสารนะครับสภาพสมบูรณ์สุดๆเลยนะครับผมอย่างที่เห็นเลยนะคันนี้ใสมากๆนะเลขไมล์เจ็ดหมื่นมาดูอ่ะ แผงข้างแคปมั่งสวยงามสุดๆนะอ่ะ เป็นไงงามนะเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผม มาดูโครงสร้างกันเลยดีกว่านะเริ่มที่นี่นะครับเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยกลมคมๆชัดๆไม่มีรอยตะเข็บตัดต่อตัวถังใดๆนะไล่มาเลยไล่มาเลยถึงด้านหลังเลยนะครับผมอ่าไล่มานะดูน็อต cab นะครับผมดู cab นี้ไม่เคยถูกแกะเห็นไหมสลักคมๆชัดๆนะไล่ลงมาข้างล่างสลักคมๆชัดๆนะโอเคนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูฟังก์ชันภายในคร่าวๆว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับตามผมมาเลยครับ มาครับมาดูฟังก์ชันภายในตัวรถนะครับผมอย่างแรกเลยนะครับนี่นะครับ วิทยุเดิมโรงงานนะใส่ ซี ดี ได้เชื่อมต่อ iPod ได้และสำคัญที่สุดนะครับผมมีกล้องมองหลังมาให้นะครับผมถัดลงมานะครับแอร์ปรับระดับได้นะนี่ช่องปิดนะครับไม่ให้อากาศภายนอกเข้ามาในรถปรับน้ำยาแอร์ปรับทิศทางของลมนะ power outlet มีมาให้รวมถึง ยู เอส บี แล้วก็ aux ก็มีมาให้นะครับผมเกียร์ธรรมดาหกเกียร์นะเกียร์ถอยหลังถ้าจะใช้ต้องกดลงไปแล้วก็ดันสุดถึงจะใส่เกียร์ถอยหลังได้นะครับผมเบรกมืออยู่ตรงนี้นะครับผมสภาพนี่ที่วางแขนตรงกลางสวยงามสุดๆนะครับผม นี่ดูเลยข้างในนี้มี power outlet อีกหนึ่งช่องนะครับผม อ่าเดี๋ยวเออลืมเลขไมล์เจ็ดหมื่นนะครับผมขอเอาแบบเลขเป๊ะๆให้เพื่อนๆนะ เจ็ดหมื่นห้าพันสี่ร้อยห้าสิบหก กิโลเมตรนะครับผมก็ต้องบอกว่าใช้งานมาทั่วไปมากๆเฮ้ยขอโทษยังมีอีก power outlet ข้างบน ช่องชาร์จไฟเยอะมากคันนี้เยอะมากเขาใส่มาให้ทุกจุดเลยแล้วก็ขออนุญาตนะครับ นี่ ด้านหลังแคป มาดูด้านหลังแคป มีแอร์หลัง กระบะคันแค่นี้ห้องโดยสารแค่นี้ยังจะให้แอร์หลังโอ้ฟังก์ชันเต็มมากๆนะ เจ้า Navara Np สามร้อย นะครับผม โอเคนะครับสำหรับใครที่ดูคลิปผมแล้วนะครับ ยังไม่มั่นใจผมก็แนะนำอย่างนี้นะครับผมรบกวนแชร์ไปให้เพื่อนหรือคนรู้จักที่มีความรู้เรื่องรถยนต์นะครับผมให้เขาช่วยดูว่าสิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดเป็นความจริงหรือไม่นะครับผมแล้วก็เพื่อนๆที่ได้รับคลิปไปนะครับ ถ้าชอบสไตล์กันก็รบกวนนะครับ ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมจะไปบอกโปรโมชั่นดีๆให้คุณลูกค้านะครับผมตามผมมาเลยครับ เป็นยังไงครับ สวยสุดๆเลยใช่ไหมครับ กับเจ้า เอ็น พี สามร้อย คันนี้นะ อย่าลืมนะครับ ซื้อรถกับวิสารออโต้คาร์นะครับ เรามีรับประกันให้นะครับ สอง ปีหรือ เจ็ดหมื่น กิโล พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผม โปรโมชั่นดีๆสำหรับลูกค้าวิสารออโต้มีแน่นอนอยู่แล้วนะครับผมขับฟรี เก้าสิบ วัน ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์นาน หนึ่ง ปี หรือจะรับดอกเบี้ยพิเศษนะครับ สองจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ ตลอดอายุสัญญาเลยนะครับผม สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามช่องรถกระบะมือสอง by วิสารออโต้คาร์นะครับผมสำหรับคลิปหน้านะครับจะเป็นรถดีๆอะไรนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพมากกว่าหมื่นคัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ฟอร์ชัวร์ ดอท คอม.